แคบจนเหมือนอยู่ในโลงศพกับ Coffin Homes สะท้อนปัญหาวิกฤตที่อยู่อาศัยของฮ่องกง ทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ยศจะมา sum up ให้ฟังครับ ต้องบอกว่าปัญหาวิกฤตที่อยู่อาศัยเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาที่หลายประเทศเนี่ยกำลังเผชิญอยู่นะฮะและถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนด้วย หลายคนถ้าไปดูในของประเทศเกาหลีก่อน อาจจะเคยได้ยินบ้านพันจีฮาที่เป็นลักษณะของบ้านกึ่งใต้ดินนะฮะเราจะเห็นบ้านหลังนี้เนี่ยในภาพยนตร์เรื่อง Parasite ซึ่งมันเป็นปัญหาด้านที่อยู่อาศัยและความเหลื่อมล้ำของสังคมด้วย ถ้าเกาหลีมีพันจีฮา ในขณะที่ฮ่องกงเองเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันแต่เรียกว่า Coffin Homes หรือบ้านโลงศพนะฮะ และบ้านโลงศพของฮ่องกงเนี่ยจะเป็นลักษณะของอพาร์ตเมนต์ครับ แล้วก็จะมีการซอยย่อยเป็นห้องเล็กๆ เล็กๆ เล็กๆ เล็กๆเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีการแชร์กันอยู่ ใช้พื้นที่ส่วนกลางร่วมกัน ที่ตามข้อมูลของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยบอกว่ามีประชากรนะครับกว่า สองแสน รายที่พักอาศัยอยู่ในบ้านโลงศพแบบนี้ และแน่นอนครับว่าการอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็มีผลพวงเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าช่วงฤดูร้อนเตียงของพวกเขาเนี่ยมักจะเต็มไปด้วยแมลง แน่นอนครับว่ามันก็หมักหมมสิ่งสกปรกต่างๆ เชื้อโรคเชื้อโรค และที่มันเป็นแบบนั้นเพราะอะไรครับ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่มีอัตราค่าเช่าเนี่ยที่ค่อนข้างสูงมากๆนะฮะ และเป็นเมืองที่มีความเหลื่อมล้ำสูงเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วย ทีนี้คุณผู้ชมครับ ทางการฮ่องกงเนี่ยเขาก็เลยมีการตั้งเป้าหมายครับว่าจะกำจัด Coffin Home หรือว่าบ้านโลงศพนี้เนี่ยให้หมดไปภายในปี สองพันสี่สิบเก้า เนื่องจากมองว่าปัญหาที่อยู่อาศัยนี้เป็นปัญหาที่รุนแรง รวมไปถึงทางการฮ่องกงครับเขาก็มีการวางแผนที่จะทำบ้านการเคหะขึ้นมา และอาจจะมีการปรับปรุงกฎเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสครับให้ประชาชนนะครับสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย และบ้านเคหะนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของคนที่เคยอยู่บ้านโลงศพมาก่อนนะครับว่าสักวันหนึ่งฉันอยากจะย้ายออกจากจุดนี้ รวมไปถึงทางการฮ่องกงครับเขาก็ได้มีการวางแผนนะครับที่จะเพิ่มบ้านการเคหะ และอาจจะมีการปรับปรุงกฎเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเหล่านี้เนี่ยสามารถเข้าถึงที่อยู่อาศัยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยครับ